แซ่บพี่น้อง พ้อกับสาวผู้ไทย ไทยนคร นครพนม มื้อนี้ น้ำยาเจ น้ำยาแกงเขียวหวานเนาะ อันนี้ขนมจีนเนาะเพื่อนๆ ขนมจีนบ้านเฮา 10 บาทได้หลายหลาย นี่ 10 บาทเนาะ ก็จะเอาเซอจนหมด ก็จะกินหลายมื้อนะ อันนี้เนาะ เซอหมด 10 บาท 10 บาทใส่หมดเลยเนาะ เซอหมด แล้วก็ 10 บาทเซอหมด เพื่อสมก็เยอะกินเนาะ อันนี้คือผัก กินคนเดียวได้พี่น้อง นี่ งดดราม่านะคะ กินเอง สกปรกก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็กินเอง มาต่อ เมื่อกี้ว่าลืมซ้อน ค่อยเอาซ้อนมาเนาะ ก็ซื้อมาทูอันนี้ มีเก้าเลย อันนี้คือเต้าหู้เนาะ วันนี้ทำแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานมังสวิรัติ แกงเขียวหวานเจเนาะ นี่คือเก้า นี่หัวกระชายเนาะเพื่อนๆ คือเก้ากินผู้เดียว ไม่มีใครกินด้วย ยังไม่กลับไต้หวัน แฟนก็ไม่กินด้วย กลับไต้หวันแฟนก็ไม่กินด้วยหรอกจ้ะเพื่อนๆ หนูก็กินผู้เดียวหนูเนาะ พ่อแม่ก็กินเนื้อกินเพอปกติแหละ แต่ค่อยนอกคอกเนาะ แต่ค่อยนอกคอก ค่อยเยอะกินเดี๋ยวค่อยเอ็ดกินเนาะ ใหญ่แล้วเนาะ หนูชอบกินเจกินผักเนาะ หนูก็กินแบบนี้ หนูชอบกิน อุ้ย เส้นขนมจีน มาชิมกันเลย อุ้ย ยังไม่ชิมน้ำ แล้วก็ชิมนะแซ่บ น้ำก็เป็นนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ มันจะเขียนว่าน้ำยามังสวิรัติเนาะ ที่ไทยนั้น ไทยนะมีทุกรูปแบบนะ ขนมจีน ก็ไม่ได้กิน เนี่ยเพื่อนๆ ไม่ได้ฉีกเนาะเมื่อกี้ โอ้ ไม่ได้ฉีกเมื่อกี้เพื่อนๆ ค่อยเอาก็ม้วนลง ม้วนลงเป็นใหญ่ๆ เลยนะ ค่อยม้วนลงครับ มา ม้วนลงเป็นก้อนๆ เลยแม่พี่น้อง ค่อยกัน บ่เป็นผู้เชี่ยวชาญไปเลยเนาะ บ่ดราม่านะ กินเองเนาะพี่น้องเนาะ กินเอาเลยก็กิน กินเองแม่เนาะ ขนมจีน เส้นขนมจีน แซ่บเนาะ นี่ก็ผัก ครับ เนี่ย แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานเนาะ เนาะ ขออนุญาตเช็ดหมูมางค่ะ อยากกินยังไงก็ทำแบบนั้นกินเนาะ แซ่บ มันจะมีถ้วยของสัตว์เลย รสชาติอย่างเงี้ย กำลัง โอ้ ลืมบอก มีแตงน้อยด้วย แบบมัน ขนมจีน ไอ้แกงเขียวหวานเจเนาะ แกงเขียวหวานมังสวิรัติ ปุ้น แซ่บอยู่ครับ ก็กินคนเดียวหมดดราม่าเลยพี่น้องเลย นี่ก่อน ผัก ขออนุญาตใช้มือกินคนเดียว กินยังไงก็ได้เนาะ กินคนเดียว กินผู้เดียว มา คำใหญ่ๆ ขนมจีนพี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะ นี่ข้าวสาร แตงกวาน้อย ขอบคุณที่รับชม อุ้ย ขออนุญาตขอตัวไปกินที่เหลือก่อนเด้อจ้า แค่นี้ละจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย